สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานมีข่าวสารเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะส่องทะเบียนรถเคลื่อนร่างเจ๊เกียว พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคมกันแล้ว เชื่อว่าคอหวยหลายท่านคงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ใช่ไหมคะ แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทาง วันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเป็นเลขทะเบียนรถเคลื่อนร่างเจ๊เกียวสำหรับการจากไปของนางสุจินดาเชิดชัย หรือเจ๊เกียว ฉายาเจ้าแม่รถทัวร์ ผู้ประกอบธุรกิจอู่ต่อรถทัวร์เชิดชัยอุตสาหกรรม และเดินรถโดยสารสาย ยี่สิบเอ็ด กรุงเทพโคราช และสายอื่นๆในประเทศไทย ได้ถึงแก่กรรมด้วยความสงบในวัย แปดสิบแปด ปี ที่บ้านพักภายในอู่เชิดชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยได้มีพิธีรดน้ำศพในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา สิบหกนาฬิกาที่อู่เชิดชัย สำหรับเจ๊เกียวมีโรคประจำตัวและรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงวันคล้ายวันเกิด ในแต่ละปีจะเปิดอู่ทำบุญ ท่ามกลางลูกหลาน และผู้คนที่เคารพเข้าร่วมงานจำนวนมาก และก็ได้มีการเคลื่อนร่างของเจ๊เกียว ขึ้นรถทะเบียน แปด กส เจ็ดแปดศูนย์สี่ เพื่อไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล อย่างบริษัทเชิดชัยอุตสาหกรรม โดยมีลูกชายและลูกสาว พร้อมด้วยพนักงานในบริษัท มารอรับร่างของเจ๊เกียวอย่างไรก็ตาม ทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคมค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ